เมนูที่ทางร้านเลือกไว้ให้นะครับ ก็จะมีที่แนะนำอะครับ ก็จะมีกุ้งมังกรแช่น้ำปลานะครับ แล้วก็จะมีอ่าแจงหล่อนวาฟเฟิลแล้วก็มีวากิวก้อยดิบนะครับ ส่วนอีกสองอย่างที่เต้อยากทานเองนะครับ ก็จะเป็นแกง ไม่ใช่แกงไก่แกงแก้วตาครับก็จะบอกว่าเป็นมัสมั่นซอสนะครับมากับไก่เนอะกับอกไก่เนอะแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับข้าว อีกเมนูหนึ่งที่เราจะเอาก็คือ หมูมณีคามครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นหมูฮ้องเนาะ
อือฮึ
ใช่ ตุ๋นสามวัน ก็เดี๋ยวลองดูว่าหน้าตากับรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ
อันเนี้ยชื่อเมนูว่า Killing the Moon
ใช่
นะครับ มันก็จะเป็น dark rum ผสมกับ fruity ผลไม้
เขาบอกไซรัปทำเองปะ
แล้วก็ไซรัปทำเองด้วย
อ๋ออ่ะกินเร็วกินเร็วชิมชิม
ให้ชิมนะครับ
เอาความจริงนี่ยังไม่ได้ทานก่อนนะครับ ถ้าไม่อร่อยบอกไม่อร่อยนะครับ
อารมณ์แบบน้ำผลไม้ใส่แอลกอฮอล์ ซึ่ง
จานแรกนะ
ถ้า
ขอบคุณครับ
ถ้าใครที่แบบแอลกอฮอล์แบบไม่ชอบกินแอลกอฮอล์เยอะแอลกอฮอล์เยอะแนะนำ
ตัวนี้ดีใช่ไหมครับ
ใช่มันจะอ่อน
นี่เป็นอะไรครับ จานแรก
อันนี้จะเป็นไฮไลท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่าง
ครับผม
ๆครับ
อย่างแรกในหมวด appetizer นะคะ
ครับผม
จะเป็นแจงรอนวาฟเฟิล
ครับ
ค่ะ จะใช้วัตถุดิบท้องถิ่นของชลบุรีนะคะ
ครับ
เชฟเลือกเองกับมือ แล้วก็จะทำเป็นเอ่อ modern style เป็นวาฟเฟิลเอ่อคล้ายๆทอดมันแต่จะแตกต่างจากทอดมันเรียกว่าแจงรอน ก็คือ
อืม
ครับผม
ไม่ไม่ได้ใส่ถั่วฝักยาวค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นอาหารขึ้นชื่อของชลบุรีสัตหีบ
แล้วที่ แล้วที่เป็นทองทองคืออะไรอะครับ
อ่าเราจะตกแต่งในทองคำเปลวแล้วก็บนไข่ปลาคาเวียร์นะคะ เสิร์ฟกับครีมชีส
อ๋อ
อ่าฮะ
ที่นี่ชอบเมนูไข่ปลาคาเวียร์ไหมจะมีเห็นมีผสมอยู่หลายเมนูละ
ครับ
อร่อยใช่ไหมเมื่อทานเมื่อเช้าอร่อยมาก
อร่อยด้วย คาเวียร์ที่นี่อร่อยด้วย
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
Enjoy นะค
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ครับขอบคุณครับนี่เป็น
มากครับ
signature อย่างหนึ่ง mango โกโก้เอ้ยหรือโกโก้
โกโก้ mango
mango ตอนแรกก็มีความลังเลไม่กล้ากิน แต่เขาบอกว่าอร่อยมากเป็น signature ของที่นี่มันได้ความ
นะครับ
fresh ของของ mango แต่ว่าตัวโกโก้ก็มีรสชาติโกโก้ครับ
อือฮึคือจริงๆบาร์เทนเดอร์บอกว่าตัวเมนูนี้เนี่ยเขาจะเอาตัวช็อกโกแลตอะครับปั่นกับมะม่วงแล้วก็เหมือนก็คือปั่นให้มันแบบ fresh ขึ้นก็คือส่วนผสมหลักๆก็คือจะเป็นช็อกโกแลตกับมะม่วง
ค่ะจานที่สองอันนี้จะเป็นกุ้งมังกรแช่น้ำปลานะคะ ไฮไลท์จะอยู่ที น้ำจิ้มซีฟู้ดพริกกับเกลือ เชฟดัดแปลงมาทำเป็นไอศครีมซอเบต์
อ๋อ
ค่ะซีฟู้ดพริกกับเกลือ แล้วก็จะ on top ด้วยไข่ปลาริวกิว จะมีเป็น garlic coulis นะคะ แล้วก็ cucumber จะเป็นซูกินี่ อันนี้จะเป็นผีเสื้อราตรี แล้วก็ผักกระสัง อันนี้จะเป็นดอกหางนกยูงทุกอย่างในจานทานได้หมดเลย
ครับผมไอศกรีมนี่เป็นไอศกรีมอะไรปั่นกับอะไรนะครับ
เป็นไอศกรีมน้ำจิ้มซีฟู้ด
อ่าซีฟู้ดพริกกับเกลือ
โอ้ <laughs> โอเคต้องรีบทานนะตัวนี้มันมันละลาย
เราก็จะใช่เราก็จะไม่ได้เสิร์ฟแบบธรรมดาเหมือนจิ้มซีฟู้ดทั่วไป
โอเค
นะคะอันนี้ก็จะแปลกค่ะก็จะ
ได้ครับ
ว้าวเหมือนกันก็ไม่เคยเห็น
ใช่เดี๋ยวผมลองทานดูนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ก่อนเลย เป็น lobster เสิร์ฟพร้อมกับ ไอศครีมพริกกับเกลือนะครับ
เป็นซีฟู้ดกับพริกเกลือ
ใช่ใช่ แปลกมากลองกินดู ชอบ อร่อยอ่ะ จะมาแนะนำเมนูนี้นะครับ
ครับ จานนี้เป็นก้อยเนื้อวากิวนะครับผม
ครับผม
เนื้อวากิวเราได้จากเอ่อจากเราคัดจากญี่ปุ่นมาครับ
ครับ
เป็นจากเมืองคาโกชิมะครับใช้ส่วนใช้ส่วนสันในนะครับผม
ครับ ครับผม
แล้วก็ จะเสิร์ฟคลุกกับอ่า
ข้าวเกรียบไหมอ่ะ
อ่าน้ำน้ำลาบจากทางเหนือครับ
อ๋ออ๋อ
จะมีมะแขวนด้วยครับผม
โอเค
อื ม
นะครับแล้วก็จะมีอะโวคาโดจากทางเหนือเหมือนกันของไทยครับผม
อืมครับ
แล้วเสิร์ฟกับข้าวเกรียบทำจากอ่าข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ข้าวฮางจากข้าวฮางจากอ่าจังหวัดสกลนครครับ
อ๋อ เดี๋ยวลองทานขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ทานให้อร่อยครับ
อ๋อนี่เป็นซอสมัสมั่นครับ
อันนี้มัสมั่นนะครับ มัสมั่นไก่ครับ
ครับผม
อ่าเสิร์ฟพร้อม จะมีมันนะครับมันมันเราใช้มันมันหวานญี่ปุ่นนะครับผม
ครับ
ไปไปโรสกับ herb แล้วก็ข้างล่างเป็นอ่า pea powder ครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีหอมดองด้วยครับดองเองครับ
อ๋อโอเค
ครับแล้วก็เป็นอ่า organic organic อ่า flower ครับจากจาก organic farm ครับ
ค่ะ
ครับผม
ส่วนตัวนี้เป็นหมูมณีครามนะครับ ก็ตัวหมูจะทำเป็นเอ่อหมูสามชั้นนะครับเป็นเป็นหมูของสไตล์ภูเก็ตครับผม
โอเค
แล้วก็จะเสิร์ฟกับข้าวสังหยดของพัทลุงครับแล้วก็จะมีกะปิจากนครศรีธรรมราชครับ
ครับผม
ค่ะ
คล้ายๆข้าวกะปิอะครับ
อืม
ครับแล้วก็จะมีเอ่อเสิร์ฟกับ ไข่นกทาด้วยแล้วก็มีเครื่องเคียงครับผม
ค่ะ
ตัวนี้เป็นซอสอะไรอะครับ
อันนี้อันนี้ซอสที่ตุ๋นกับหมูมาครับผม
อ๋อโอเคมาราดเพิ่มใช่ไหมครับโอเค
ใช่ครับเผื่อ ชอบแบบ
เพื่อความเข้มข้น
ฉ่ำๆครับผมใช่ครับ
ได้ครับขอบคุณมากนะครับ
enjoy ครับครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
แต่เนี้ยจริงๆอะมันมีอันนึงที่มาสักพักแล้วแต่ยังไม่ได้ลองจะลองเหมือนกัน
ใช่
เขาเรียกว่า วากิวก้อยดิบ
ใช่เป็นเนื้อวากิว
แล้วก็เสิร์ฟ
เอห้า
เป็นเนื้อวากิว A ห้า เนี่ยค่ะ เนื้อวากิวดิบแบบฉ่ำๆเลยอะ เยอะๆเลยอะแล้วก็เสิร์ฟเขาจะเสิร์ฟคู่กับข้าวเกรียบซึ่งจะเป็นข้าวเกรียบไรซ์เบอร์รี่ครับ เป็นข้าวเกรียบข้าวไรซ์เบอร์รี่เสิร์ฟคู่กัน อารมณ์กินแบบคานาเป้อะไรเงี้ย
มาอร่อยไหม ผมไม่ทานเนื้อนะครับก็เลยแบบ
อืม
อร่อยไหม
อืม
ปกติวันนี้ไม่กินเนื้อดิบนี่
เอาจริงเป็นครั้งแรกที่กินเนื้อดิบที่กินเนื้อวัวดิบ แล้วก็ไม่เคยกินเมนูที่เรียกว่าก้อยไว้ก็มาก่อนเลยอ่ะ
อืม
คือเขา
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยแบบ อร่อยแบบกินเล่นได้เลยอ่ะ
จานนี้เป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะครับข้าวเหนียวข้างล่างเอ่อได้ไอเดียจาก
ครับผม
ข้าวเหนียวเอ่อข้าวหลามหนองมนนะครับอ่าครับ
อ๋อ
อ๋อ
ผมแล้วก็จะมีเสิร์ฟกับอ่ามะม่วงสามอย่างครับเป็นมูสเป็นสดแล้วก็เป็นไอศครีมครับทำเองหมดเลย
โอเค
อันนี้เป็นเมอแรงครับผม
หน้าตาน่ากินมาก
อืม
จานนี้ก็เป็น อ่าสับปะรดย่างนะครับสับปะรดศรีราชา
ครับผม
แล้วมีไอติมอ่ากะทิอ่า feel คล้ายๆเหมือนไอไอติมโบราณไอติมเครื่องสมัยก่อนนะครับที่มีเครื่อง เคียงมีถั่วมี
อ๋อโอเคโอเค
สับปะรดอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อนึกออกแล้วนึกออกละ
ใช่ครับ
เหมือนไอศกรีมรถเข็นที่มันจะใส่พวกเครื่องผลไม้อย่างงี้ใช่ไหมโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ใช่ครับใช่ครับผม ผมจอยครับ ครับ
ลองทานกันเลยนะครับว่ารสชาติเป็นแบบไหนเอ่ย ต้องลองตัวนั้นเดี๋ยวผมลองตัวนี้ผมลองข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ
จ้ะ
ข้าวหลามหนองมน เสิร์ฟพร้อมกับนี่คืออะไรอ่ะ
เป็นเมอแรงกะทิ
อ๋อเมอแรงกะทิ นี่ครับเมอแรงกะทิแล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวหลามหนองมนแล้วก็มะม่วง
อะไรครับ
ผมว่าอร่อยกว่าหนองมนเนี่ย
หมายถึงว่าอร่อยกว่าข้าวหลามหนองมน
อร่อยกว่าข้าวหลามหนองมน
อันนี้ครับ ตัวสับปะรดศรีราชาย่างกินคู่กับไอศกรีมกะทิ
ดีไหม
อืม
เวอร์อีกแล้ว เดี๋ยวลองกินดูมั่ง
อืม อ่ะลองกินเอง มันเป็นความอร่อยแปลกใหม่ที่ไม่เคยกินอ่ะ
โอเวอร์
เอาจริงๆอ่ะลองดูลองดู
นี่นะครับสับปะรด เฮ้ย ไอศกรีม เอออร่อย
เห็นไหม <chuckles> แล้วเมื่อกี้ว่าน้องเวอร์คือ มันเป็นความอร่อยแปลกใหม่ที่ไม่เคยกินอ่ะ
หมดแล้วครับ starter main course แล้วก็ขนมหวาน
อิ่มมาก
ให้คะแนนเลยดีกว่า สรุป
ให้คะแนนแบบ
นี่รีวิวแบบจริงจังมากเลยนะมีคุยตอนจบด้วยอะ
หมายถึงให้คะแนนแบบ
แต่ละเมนูไปเลย
ครบทั้งเมนูเลย
ใช่ เอากุ้งมังกรแช่น้ำปลา ซาซิมิ
ถ้ากุ้งมังกรแช่น้ำปลาก่อนเลยใช่ป่ะ
แบตจะหมดแล้วเร็วๆผม
ให้เก้าจุดห้า เกือบอันนี้คือเต็มคะแนนเต็มสิบนะครับให้เก้าจุดห้าเลย
เมื่อกี้ผมให้เท่าไหร่นะ
อ่ะ <chuckles>
ลืม เก้าไหม เก้าจุดเก้าเก้าจุดห้าเก้าจุดห้าเท่ากันตัวนี้ตอนแรกก็ให้แค่เก้าไม่ใช่หรอ
เก้า อืม
เออช่างมันเถอะ anyway
เออ
แต่เราก็มา อะไรนะ ที่เหมือนทอดมันอ่ะ
เออเขาเรียกว่าแจงลอน แจงลอนวัฟเฟิล
ใช่คนนี้ให้สิบเลย
อันนี้ให้สิบเต็มเลยชอบมาก
ผมให้เท่าไหร่อ่ะ แปดจุดห้าเก้าประมาณนี้มั้ง
ครับแต่ว่าสำหรับต้องคือชอบมากชอบมากอร่อยเลยอ่ะ
ก็ก็คือก็คืออร่อยอร่อยก็คืออร่อยอ๋อเขาชอบคาเวียร์เขาชอบคาเวียร์
ชอบมันกินคู่กับคาเวียร์แล้วมันแบบดี
เนอะแล้วเนื้อดิบอ่ะ
<chuckles> เนื้อดิบอ๋อจริงๆอ่ะ ถ้าตัววากิวที่เป็นก้อยดิบอ่ะอันนี้เนี่ยหาจุดตัดคะแนนไม่ได้เลย คือให้สิบ แต่ถ้าถามว่าเป็นเมนูที่ชอบไหมคือปกติเป็นคนไม่กินเนื้อดิบ
เขาไม่เคยทานมาก่อน
และไม่เคยกินเนื้อดิบมาก่อนเลย
นี่เป็นครั้งแรก
นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ลอง ลองไปลองมาเนี่ยรู้เกือบหมดจานเลยคนเดียว
ใช่ก็ถือว่าอร่อยมาก
ก็คือมันดีนะคือมันถือว่าทำมาได้ดีเลยอะทำให้คนที่ไม่กินเนื้อดิบอะ สามารถ enjoy กับเนื้อดิบได้
แต่ผมไม่กินเนื้อไง
ก็เลยไม่หักคะแนนเลยให้เต็มสิบอีกเหมือนกัน
ผมไม่กินเนื้อเลยไม่รู้ แล้วก็อะไรนะหมูมณีหมูมณี
หมูมณี หมูมณีจริงๆก็ อร่อยนะชอบเหมือนกัน
อร่อยแต่ว่า
อร่อยชอบเหมือนกัน
ถ้าตุ๋นนานกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะ
โอจะ perfect เลย
ใช่ใช่มันอาจจะแบบเหนียวไปนิดนึงแต่ในภาพรวมตัวซอสที่มาคลุกกับข้าวกินอ่ะอันนี้ก็ไม่มีหมูเอาเอาแค่ซอสมาคลุกกับข้าวกินอ่ะ
ใช่ ก็คือดีแล้ว
หมดหมดมือได้ละคือถือว่าถือว่าอร่อยถือว่าอร่อย
ดีแล้ว อร่อยเลย
แล้ว
เรามีกินไก่ที่เรียกว่าไก่แก้วตา
เมนูอะไร ที่คล้ายๆพะแนงอ่ะ เออแก้วแก้ตา
ไก่แก้วตาตัวนี้เนี่ยคือจริงๆเนี่ยคือทางร้านเขาบอกว่าซอสเนี่ยทำน้ำซอสนะครับอารมณ์เหมือนน้ำซอสมัสมั่นแต่ส่วนตัวกินไปแล้วอะ คือมันก้ำกึ่งแต่เป็นน้ำซอสก้ำกึ่งที่มันอร่อยอะมันเหมือนแกงคั่ว
เหมือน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  แกงเผ็ดเป็ดย่าง
เหมือนแกงเผ็ดเป็ดย่างแกงคั่วอะไรอย่างเงี้ยบอก
แต่เป็น flavor มันจะค่อนข้าง rich มาก
แบบเผ็ดอมเปรี้ยวอมหวาน
คือ ใช่อร่อยมันมันมันมีมิติรสชาติมีมิติ
แล้วมีแบบความขมของ spice นิดๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถือถือว่า
ดีอันนี้ก็ให้เต็มเหมือนกันอันนี้คือชอบมากเลยนะแนะนำเมนูนี้มากเลยอะ
ดีถือว่าดีถือว่าดีตรงนี้ถือว่าดี แล้วมาขนมหวานเนาะ
เออ แล้วจนที่เรามากินขนมหวาน ก็ขนมหวานอะถ้าชอบแบบให้เกินสิบเลยอะคือชอบขนมเมนูที่มันเป็นแบบสับปะรดอะครับ
สับปะรดเชื่อมไปเผาไฟเสิร์ฟกับกะทิไอศกรีมกะทิอร่อย
เออไม่เคยกินเมนูนี้มาก่อนแต่กินแล้วมัน fresh มากเลยใช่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 
โอ้ตัวนี้ดีมากแนะนำใครมาใครมาดีมาก
ดีดีแบบดีแนะนำมากเลยนะ
ส่วนข้าวเหนียวมะม่วง
อืม
คือ เรากินกันมาหนักมากแล้วอะข้าวเหนียวเจอข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าหนักมากแต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยเป็นข้าวเหนียวดำซึ่งทำออกมาดีข้าวเหนียวดำที่ทำออกมาดีมากคือ
ก็ยังกินจนหมดอะ <chuckles>
ในมิติของตัวข้าวเหนียวมันไม่มีอะไรที่มันแข็งไปมันไม่มีอะไรที่มันเละนิ่มไปคือเขาหุงมาแบบ perfect เลยอะเอางี้ดีกว่าคือ่
ใช
เคี้ยวคือคือดีอะคือดีมากแล้วมะม่วงอะถ้าใครไม่ชอบหวานนะครับก็ถือว่าน่าจะตอบโจทย์ใช่ใช่เพราะว่าเขาเขาทำเองมันไม่หวาน
จะถูกใจแน่ๆ คือ ใช่เพราะ texture เวลากินไปแล้วอะด้วยความที่เขาทำเป็นทั้งมะม่วงสดมะม่วงมูสแล้วก็ไอศกรีมอะแล้วกินรวมกันแล้วไอเนื้อ เนื้อกะทิเองเขายังทำเป็นเมอแรงเลยอะพอมันกินไปแล้วมันได้ texture ใหม่ที่ไม่เคยกินอะ แล้วมันไม่หวานมากกินได้เพลินๆมีความ
คือมีความ create คือมีความ create
create อีกอย่างเงี้ยเออ
ก็ใครมาก็แนะนำสองเมนูกินกินสลับกันได้เพราะตัวนี้จะค่อนข้างหนักนิดนึงแต่ตัวนึงจะค่อนข้าง
แนะนำ ใช่ครับ
light แล้วก็ fresh มาก
ใช่
ก็กินสลับกันถือว่าโอเค
ใช่
ในภาพรวม
ของห้องอาหารนี้ใช่ปะ
ให้เท่าไหร่อ่ะเอาเขียนใส่มือถือดีกว่าให้ไม่ให้เหมือนกันอันนี้ยังไม่ได้เตรียมนะ
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวมาให้ดูนี่ผมจะแอบทำอยู่เอาไปให้ลูกคนคนดูเลยหนึ่ง สองแป๊บนึงนะ อืม ผมว่านะ developer นะเอ้ยไม่ใช่ developer เจ้าของโรงแรมก็ลุ้นอยู่กับเรานะเนี่ย <laughs> จะให้เท่าไหร่ อ่าประมาณนี้ครับหนึ่งสองสาม เท่าไหร่อ่ะ
ต้องให้สิบเต็ม
เราให้ผมให้เก้า
ต้องให้สิบเต็มเพราะต้องชอบ
อุ๊ย อุ๊ยมีเบอร์คนอื่นติดไปด้วยอ่ะเป็นไรไม่ต้องทำเบอร์หน่อยนะ
เออได้ได้ได้
ผมคิดเบอร์คนอื่นไปด้วย
คือถ้าถ้าที่ต้องให้สิบเต็มเลยอ่ะเพราะว่า ต้อง balance ทั้งอาหารของคาวของหวานเครื่องดื่มทุกอย่างที่ต้องสั่งดีต้องชอบหมดเลย
เออแต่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 ทำม็อกเทลอร่อยมากเลย
บรรยากาศวิว การบริการ service คือทุกอย่างดี perfect มาก
เออแล้วจะบอก
ต้องให้สิบเต็มเลย
จะบอกม็อกเทลอะ ถามคนทำได้นะแบบสมมติอยากได้รสชาติอะไรแบบไหนอะ
ชอบอะไรเงี้ยเขาแนะนำได้ชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบอะไรอะ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขา create เมนูใหม่ให้ได้ด้วยนะเพราะว่าเมื่อกี้สั่งเมนูที่ไม่อยู่ในนั้นเลยอะ
ใช
คือตอนแร่กโจทย์ที่บอกไปว่าคืออยากได้อะไรที่มันค่อนข้าง fresh แล้วก็ไม่หวานเขาก็ทำอะไรมาอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ว่าแต่อร่อยเป็นแตงกวาญี่ปุ่นอะไร something อะจำไม่ได้ละ ก็อร่อยเนอะมันดู fresh แล้วมันก็ไม่หวานจริงๆด้วยอะม็อกเทลบางที่มันจะหวานมากเลยอะ
อืม ดังนั้นก็คือแนะนำ
อ๋อแล้ว
ก็คือแนะนำเลยอ่ะอืม
ทำไมผมให้เก้าเพราะเก้าเพราะว่าก็ยังมีบางอย่างที่ผมติบ้างนิดหน่อยอย่างเช่นหมู
เพราะ
นิ่มกว่านี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลยจะมีแบบความไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถามว่า
อ่า อ่ะ ได้
กูดอีนาไหมคือแบบ far beyond คำว่า
ด
good enough ไปแล้ว
ี
คือแบบมันมันค่อนข้าง
ใช่
ดีมาก
ต้องเลยให้สิบเต็มไงเพราะว่าของต้องเรามองข้ามได้เลย
เหมือนเราใจร้ายเนาะ
ไม่ของต้องให้สิบเต็มเขาต้องมองข้ามได้เลยเพราะภาพรวมมื้อนี้คือต้อง happy
ก็
กับภาพรวมทุกอย่างเลย
ประมาณ
ก็ถ้าสำส่วนส่วนตัวถ้าใครมาพักที่โรงแรมเนี้ยแนะนำมื้อเย็นสักมื้ออะลองมาทานเลยที่ลูน่าดี
คือคือไม่ไม่ไม่พักไม่พักที่นี่ก็ก็ลองมาทานได้กุ้งมังกรแช่น้ำปลาอร่อยมาก
ก็ลองมาทานได้ เออเมนูที่ ต้องสั่งเลยอ่ะ
อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆของสดมากดีมาก
ดีดี ดีดีดี
แนะนำมาก คือประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปละแบตจะหมดแล้วด้วย
ใช่
แล้วเดี๋ยวไปนอนแล้วนะครับบ๊ายบายครับ ไปไหน
กลับแล้ว
ยังเรามี mission สุดท้ายที่ร้าน ขนมหวาน ร้านเดิมรู้หน้าจ้า สรุปเป็นร้านเดอะร็อกนะครับ ขนมหวานส่งท้ายของ Best Western Premier เป็นไงอะ รสชาติเป็นไง
มันคือ
ไอศครีม float ในกาแฟเลยเหรออารมณ์
ใช่
จานที่สองมาแล้วนะครับ Magnum Mousse Cake นะครับ เดี๋ยวจะลองทานดูรสชาติเป็นยังไงนะครับ มัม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  กินได้
ก็เอามาดๆ
มัมมัมมัมี มัมมัมมัม
อ๋อ
มัม
งง